รื่องเมื่อคืนตลกมากเลย นุ่นเขานั่งแต่งหน้าเขาหันมาคุยกับแม่ว่าแม่ คนเขาหาว่า เอ่อที่หนูได้รางวัลวันเกิดอ่ะหนูเอาตังค์ตัวเองไปให้เขาทำมาติดนะ แล้วก็ เอ่อ คนดูที่มาดูอ่ะหนูจ้างให้คนมาดู นี่คิดได้ยังไงนะคะ <laughs> คิดเรื่องนี้ได้ไงเราขำแล้วไม่มีเราบอกเออถ้านุ่นจ้างมาขนาดนั้นแสดงว่านุ่นนี่รวยมากเลยนะจ้างคนมาส่งสัมพันธ์คน คืนนั้นนะที่วัดบ่อเงินนะคนเขามาด้วยความรักน้องนุ่นเขาอยากมาวันเกิดน้องนุ่นกันนะคะ ยังไงก็ คิดได้ยังไงว่าเราไปจ้างคนดูให้มาดูเอาสมองส่วนไหนคิดเราไม่ได้รวยล้นฟ้าเราไม่ได้เป็นเศรษฐีห้าพันล้านขนาดนั้นนะคะที่จะจ้างมาดูได้ถูกบ้าโบคอแตก อืมแล้วหาว่าน้องนุ่นอ่ะตังที่ได้มาลัยอ่ะคือ เอาตังตัวเองมาติด อืมอะไร คิดอะไร แล้วก็อยากจะบอกว่ามารางวัลลิเกคณะนี้นะคะที่ได้ได้กันทุกวันเนี่ยไม่ได้ตังตัวเองมาติดนะคะคือเขามีระบบตรงกันแล้วเขาก็โอนเข้ามาแล้วพวกนี้พอโอนมาปุ๊บก็ไปกดตังค์แล้วก็แลกตังค์แล้วก็มาติดให้คนเขาเห็นว่าเออกูตุ้งไปแล้วนะมึงได้รางวัลนี่ขนาดแม่ไม่ได้ลิเกแม่ยังได้ตุ้งเลยเออแล้วมันเป็นอะไรเด็กๆเขาจะไม่ได้ ใช่ค่ะ คิดได้ยังไงเรางงมากต้องใช้เงินเท่าไหร่ที่ไปจ้างคนมาขนาดนั้นถูกต้องคนนี้พูดถูกมาก เออ คิดได้ยังไงเอาสมองส่วนไหนมาคิดพวกคุณนี่มันเห็นคนแบบว่าเขาได้ดีไม่ได้ไงทำใจไม่ได้ไง